สวัสดีครับ วันเสาร์ประมาณเกือบตีหนึ่งนะครับ เที่ยงคืนสี่สิบห้านาที วันที่ ยี่สิบเจ็ด October นะครับ วันนี้มาคุยเรื่องของ ekh ต่อนะครับ ก็เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ลองไปเปิดคลิป เก่าๆเรื่อง ekh ได้นะครับ ก็ ราคา Intrinsic Value ของเราก็อยู่ประมาณสัก ห้าบาทเจ็ดสิบ ประมาณนี้นะครับ ห้าบาทเจ็ดสิบ ห้าบาทหกสิบห้า ห้าบาทเจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ตอนนี้วันนั้นวันนั้นที่คุยเอาไว้นะครับ ก็คือมันก็จะกลายเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราทำให้ดูใหม่ก็ได้นะครับ สำหรับการใช้ทฤษฎีของ Elliott Wave นะครับ แล้วก็ การนับคลื่น อยู่ไหนล่ะ อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องทำให้ดูแล้วเนาะนะครับ วัดวัดให้ดูเลยแล้วกัน อยู่นี่ เอองง นี่เลย หนึ่ง สอง นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้เป็นจบที่สองนะครับ ที่สองนะครับ แล้วก็ลง ก็เป็นไปตามคลื่นอันนี้ เปิบเปิบนะครับ คลื่นสุดท้ายสูงสุดนะครับ ก็เป็นคลื่น ห้า extension นะครับ แล้วก็ลงมาครับ ตอนนี้ก็คือดู เอ็ม เอ ซี ดี ก็คือลุ้นที่จะขึ้นเป็นบวก นะครับ แต่ก็มีการตัดขึ้นละ นะครับ ตัดขึ้นสักพักหนึ่งปุ๊บ หุ้นก็ขึ้นเลยนะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ระยะกลางครับ ก็รอ confirm อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตัวที่น่าสนใจตอนนี้มันก็คือเรื่องของ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ ก็จะบอกแรง ตอนแรกก็แรงสีแดงนะครับ ตอนนี้ขายกันเยอะในช่วงแรงสีแดง แต่ตอนนี้ก็คือเส้นสีเขียวขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็เส้นแรงก็คือ สี่สิบเจ็ด กว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมีแนวโน้มของการขึ้นของเส้นนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูครับว่า เอ่อ เอ บี ซี มันจะขึ้นไปทะลุตรงนี้ไหมนะครับ งั้นเราต้องวัดดูว่า ตรง หกบาทยี่สิบสาม คือไฮเดิมที่จะเกิดขึ้นกับตรงนี้ครับ หกบาทสิบ ห้า ก็ต้องดูว่าตรงนี้มันจะขึ้นไปไหม แต่ อันนี้มันคือ เอ บี ซี แล้วนะครับ ตามทฤษฎีแล้วก็ต้องบอกว่า เอ่อ มันต้องคือต้องมากกว่าหนึ่งในสาม ผมก็เคยวัดไปให้แล้วเนาะนะครับ วัดอีกทีก็ได้นะครับ จุดสูงสุดอยู่ไหน ประมาณนี้นะครับ สองร้อยหกสิบเจ็ด บาร์ หารสามได้เท่าไหร่ครับ สามหนึ่งสาม สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด เจ็ดเนี่ยนะ ไม่ใช่สามหนึ่งสาม สามเจ็ด สามแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ กับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ก็ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า อันนี้ยี่สิบเก้านะครับ ก็คือต้องดูว่าตรงนี้มันได้ยี่สิบเก้าแท่งแล้วหรือยังนะครับ ถึงจะ confirm ว่ามันน่าจะลงครบรอบนะครับ ยี่สิบเก้าแท่งไหมลองดูครับ อืม ใช่ไหม สาม ไม่ใช่ยี่สิบเก้า สามเก้า ยี่สิบ สามแปด ยี่สิบสี่ แปดสิบกว่าแท่งนะครับ ก็เนี่ยครับ เอ บี ซี ลงครบแล้ว นะครับ แล้วก็ลงครบแล้วตรงนี้เนี่ยก็มา confirm ว่ามันจะขึ้นต่อไหม คือมันก็อันนี้เกินครึ่งไหมครับ ถ้าไม่เห็นก็ วัดไฟโบนัชชีหน่อย เนี่ยครับ มันลงมาไม่เกินครึ่ง ปึ๊บ ลงมาเนี่ยครึ่ง ครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็วิ่งต่อ ก็แสดงว่ามีความเป็นไปได้ที่มันกำลังจะขึ้นนะครับ แล้วผมก็วิธีการดูว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้น เราก็ตี trend line ตัวใหม่ อันนี้มันแทงลงมาต่ำสุด ก็แทงขึ้นไปนะครับ แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็มีเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นก็คือ ห้าจุดแปด เห็นไหมครับ วันนี้ก็ ห้าจุดแปด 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 ใช่ไหม แสดงว่าค่าเฉลี่ยตอนนี้มันเป็นเขาเรียกว่า golden cross นะครับ ก็คือตัดขึ้นไปหมดแล้วนะครับ มาดู Bollinger Band นะครับ ก็ อันนี้รวมกันแตก อันนี้เดี๋ยวจะ น่าจะรวมกันอีกทีหนึ่งปุ๊บ ก็แตกออกมานะครับใน ekh อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ขึ้นไปแล้วก็ลงมาที่ราคา intrinsic value นะครับ แล้วก็อาจจะ sideway หรือว่าจะขึ้น อันนี้ขึ้นอยู่กับว่ามันจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ผมเห็นแรงแล้ว มันมีแรงค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็สามารถที่จะขึ้นไปได้ ส่วนสโตก็ ตัดแล้วตรงนี้นะครับ ก็น่าจะขึ้นแล้วก็ขึ้นดิ่งเลย ส่วน อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ก็เริ่ม divergence ขึ้นไปนะครับ นะครับ ก็ตามเส้น เพราะฉะนั้นผมว่า ekh เนี่ยต้องเฝ้าครับว่า high เดิม high เดิมมีจะพ้นไหม high เดิมจะพ้นไหม แต่ตอนนี้ก็คือราคา intrinsic value เราจะเห็นนะครับว่าถ้าสมมุติเราเราลงทุนหุ้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราต้องรู้ราคาพื้นฐานว่าจริงๆแล้วมูลค่าจริงๆเขาคือเท่าไหร่ เราก็จะรู้ว่าเจ้าเนี่ยจริงๆแล้วก็ตกมาที่ราคามูลค่าพื้นฐานแล้ว นะ ก็มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมาย นะครับ ไหนๆมาแล้วแถมให้อีกตัวนึงนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปจนจบ แต่ใครดูคลิปไม่จบก็เสียใจด้วยนะครับ มาดูตัว ซี พี โอ นะครับ ซี พี โอ เราจะเห็น ซี พี โอ ตรงนี้ นะครับ ผมก็ทำไว้แล้ว มาดูเหมือนเดิมครับ เอ็ม เอ ซี ดี ระยะสั้นนะครับ ตัดลงนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ระยะกลางยังไม่ตัดเป็นศูนย์ก็ยังไม่เข้า แต่ไม่พอ เอ ดี เอ็กซ์ เป็นสีแดงอยู่บนเสือเหนือเส้นสีเขียวนะครับ พร้อมกับแรงในการขายเยอะโดยพอสมควร นะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ ก็ตกลงมาที่นะครับ ขายขายเยอะแล้วนะครับ ก็อันเนี้ย อาจจะเป็นสุดขึ้นของตรงนี้แล้วก็ได้ เรามานับดูก็ได้นะครับ A B C X A B C นี่ครับ เห็นไหม แล้วราคา ซี พี โอ ล่ะครับ เท่าไหร่ พอรู้ไหมนะครับ เอ่อ เรายังยังไม่ต้องดูพื้นฐาน เดี๋ยวมาเฉลยทีหลังดีกว่า เดี๋ยวไม่ติดตามกันนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย ซี พี โอ นะครับ ราคาเซ็ตมันก็ลงนะครับ แล้วก็ ซี พี โอ เนี่ยขึ้นไป สังเกตตรงนี้ครับ เนี่ยเก็บกันเยอะมาก นะครับ ถ้าไปเปิดโพยหุ้นนะครับ ราคาจะอยู่ประมาณนี้ครับ ห้าสิบกว่าบาท จนถึงประมาณสักหกสิบบาท เนี่ย เห็นไหม เพราะฉะนั้นราคา intrinsic value ของเขาเขารู้นะครับ เจ้าของเขารู้ เขาก็กลายเป็นไซด์เวย์ออกมานะครับ และไอ้ตรงนี้ที่เกินไปแล้วลงมา เนี่ยนะครับ มันก็คืออะไรครับ มันก็คือการทำราคาหุ้นนั่นเองนะครับ งั้นขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ลองวัดดู Fibonacci ดูซิว่าเป็นไปตามสัดส่วนไหมนะครับ หนึ่ง สอง ปึ๊บ สาม เป็นไหมครับ อ่ะ ไม่ใช่ สาม นั่นอยู่ตรงไหน สาม อยู่ตรงนี้ นี่ครับ สาม อยู่ตรงนี้ครับ สี่ ตรงนี้ครับ แล้วก็ห้าครับ ไปจบที่เส้นสอง เข้านะครับ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เวลาลงก็คือปึ๊บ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 นะครับ คำถามคือมันลงมาลึกไหม ลงมาเหมือนกับโลเดิมเลยนะครับ แตะตรงนี้เลย เพราะฉะนั้น <coughs> ตอนนี้เนี่ยตัว ซี พี โอ เองเนี่ยก็กลับมาอยู่ตรงพื้นฐานเดิม แล้วเราก็ต้องดูว่า ตรงนี้ครับ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยจะตัดขึ้นเมื่อไหร่ก็ค่อยเข้า ตอนนี้ก็ชิวๆไปก่อนนะครับ ยังรออยู่ เราก็สามารถเช็คได้นะครับ เพราะนี่มันเป็นกราฟ day เนาะ ก็ดูละเอียดขึ้นเป็นกราฟรายชั่วโมง นะครับ เราดูรายชั่วโมงก็ยังไม่ตัดนะครับ ดูละเอียดกว่านั้นเห็นไหม ตรงนี้ไม่ตัดนะ ไม่ตัดศูนย์นะครับ นี่ก็ยังไม่ตัดศูนย์นะครับ แล้วก็เส้นเขียวขึ้นเส้นเหลืองก็มีการซื้อพอสมควร อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้สโตก็เริ่มขึ้นไปแล้วนะครับ เห็นไหม นะครับ งั้นแต่ดูรายชั่วโมงก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะขึ้นนะครับ โอเคเนาะ นะครับ แล้วก็ มาดูลาย สิบห้า นาที ลาย สิบห้า นาทีตัดขึ้นแล้วนะครับ ปึ๊บ อันนี้ระยะกลางตัดขึ้นแล้ว สีเขียวอยู่บนแล้วนะครับ แล้วก็นะครับ over overbought แล้วนะครับ Sto ก็ตัดขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็มาดูในคลื่น ในคลื่นใหญ่ ในคลื่น ในคลื่นใหญ่จะมีคลื่นเล็กเองนะครับ ก็ต้องลองดูว่าตรงนี้มันจะกลายเป็นคลื่นใหม่ไหม ถ้าเราดูใน time frame สิบห้า นาทีก็นับนะ A B เอ่อนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไหมนะครับ เดี๋ยวผมลองวัดเล่นๆดูนะ ศูนย์จุดเจ็ด อยู่นะครับ ปึ๊บ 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 <coughs> มันน่าจะขึ้นไปตรงไม่หนึ่งก็ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นะครับ ซึ่งตัวที่มันเป็นตัวสำคัญก็คือตัวนี้ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปดสอง ไหม เดี๋ยวผมดูนะครับ หนึ่งจุด สามแปดสอง สูงเกินไปครับ ต้อง สองเจ็ดสอง หนึ่งจุดสองเจ็ดสอง อยู่ไหนละ นี่อยู่เส้นนี้พอดีนะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นตัววัดนะครับ ว่า ซี พี โอ เนี่ยจะ หนึ่ง สอง สาม จะเป็นตัวที่พ้นไหมสำหรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด อันนี้ สามแปดสอง อยู่ตรงนี้แน่เลย ใครที่ไม่เข้าใจ Elliott Wave นะครับ ก็หาเรียนได้ตาม หาเรียนได้ตาม YouTube ทั่วไปนะครับ แต่ว่าถ้าจะ ให้คล่องก็คือก็เอาทุกอย่างมารวมรวมกันนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วการเทรดหุ้นมันใช้วิชาใหญ่ๆอยู่สี่วิชา หนึ่งก็คือ เป็นวิชาเกี่ยวกับ สัญญาณทางเทคนิคเนี่ยครับ อันนี้เขาเรียกว่าวิชา Market Maker อันที่สองเป็นวิชา เอฟ เอ ก็คือคำนวณราคาหุ้นอย่างที่ผมทำนะครับ แล้วก็คำนวณงบ อันนี้วิชา เอฟ เอ พร้อมกับวิชาบัญชี วิชาที่สามเนี่ยก็คือการทำราคาหุ้นโดยความคิดเจ้า ความคิดเจ้าเนี่ยคุณต้องเรียนวิชา เอส เอ็ม อี นะครับ วิชา เอส เอ็ม อี ก็คือคุณจะทำยังไงให้คุณกำไรในตลาดหลักทรัพย์ วิธีคิดของคนที่เป็นเจ้าของ เจ้าของหุ้น กิจการจะเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมต้องลากราคา ทำไมต้องตบราคาออกวอลเป็นยังไงแบบไหนอะไรเงี้ย แล้วก็สุดท้ายเรื่องการ asset allocation นะครับ เป็นวิชาของ ซี เอฟ พี ในการดูแล เงินของ ส่วนบุคคลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเข้าใจใน สี่ หมวดเนี้ย มันมี Market Maker ซี เอฟ เอ เจ้าของ แล้วก็ ซี เอฟ พี นะครับ เราเรียนเข้าใจหมดเนี่ย เราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้แม่นยำมากกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นการลงทุนมันก็ต้อง มันก็ต้อง มันก็ต้องเข้าใจทั้งหมดนะ เห็นไหมนะครับ นี่ครับก็แถม ซี พี โอ ให้อีกตัวน่าจะจบรอบแล้วนะครับแต่ว่าก็ลองดูสัญญาณดูว่ามันตัดเมื่อไหร่ถ้าเป็นกราฟชั่วโมงมันยังไม่ตัดผมก็ยังไม่เล่นนะครับก็รอกราฟชั่วโมงก่อนแล้วค่อยเข้า โอเคไหมนะครับนี่ก็ไม่ยากครับสำหรับลงทุน ก็ ekh นะครับกับ ซี พี โอ ก็เข้ากันดูนะครับ อีกอันหนึ่งก็ส่วนเซตนะครับ มีคนถามว่าแล้วเซตเป็นยังไงนะครับก็เราดูเซตรายชั่วโมงเห็นไหมครับก็ยังไม่ตัด ก็นี้ก็ยังไม่ตัดนะครับยังมีขายมากกว่า ซื้อนะครับเห็นไหมครับ ก็ เนี่ยครับเซตก็ยังไม่ฟื้นนะครับก็ต้องรอว่าเซตมันจะฟื้นเมื่อไหร่ คำถามคือ ตอนนี้เซตเนี่ยมันหลุด มันหลุดในแนวไปแล้วนะครับ วิก็ได้นะครับ หลุดไปแล้วนะครับตอนนี้หลุดลงมาแล้ว นะครับ หลุด พันหกร้อย ยี่สิบแปดจุด อ๋อมันเด้งขึ้นไปในกรอบมันหลุดมา ก็ทิ่มลงมาครับแล้วก็อยู่กลับขึ้นไปในกรอบเดิม นะครับ แล้วก็ใน time frame week เนี่ยก็ยังอยู่เส้นศูนย์อยู่แต่ถ้า time frame week ตรงนี้ตัดลงมาก็งานงานงอกครับ นี่ก็ต้องเฝ้าเซตอยู่เหมือนกันนะครับเพราะงั้นปตทเอง ซี พี โอ เองนะครับหุ้น เอส ซี บี หุ้น K-Bank อะไรพวกนี้ก็จะวิ่งตามตัว ตัวเซต นะครับ เราก็สามารถที่จะ เฝ้าดูได้นะครับสำหรับเซตสำหรับหุ้นตัวใหญ่ โอเคครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่ส่งข้อความมาใน ไลน์ แอดนะครับบางทีผมก็ไม่ได้โพสต์อะไรเยอะแยะในนั้นนะครับแต่ก็เห็นมีคนติดตามอยู่ก็ขอบคุณมากๆ เอ่อก็ใน YouTube ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ Facebook ก็ติดตามเดี๋ยวผมก็ มีเรื่องเล่าหลายๆเรื่องนะครับเวลาออกไปทำงานหน้างานจริงก็เอาเรื่องหน้างานมาเล่าให้ฟังด้วย แล้วก็เรื่องของพอดีสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยผม ก็ได้ไป เอ่อเรียนกับอาจารย์เล่าปี่นะครับถ้าไปพิมพ์ใน YouTube ก็อาจารย์เล่าปี่ก็ค่อนข้างที่จะดังเป็นรุ่นพี่วิศวะของผม นะครับกำลังคิดว่าเอ๊ะเราจะออกหนังสือร่วมกันดีไหมนะครับ สำหรับคนที่เป็นทั้ง วี ไอ นะครับแล้วก็ผมเนี่ยเป็น วี ไอ ตัวจริง นะครับก็มีถามว่าติดหุ้นระยะยาวมีไหมก็มีนะครับแล้วก็เราก็เลยต้อง มาเข้าใจเรื่องของสัญญาณทางเทคนิคมากขึ้นทุกอย่างผสมผสานกันก็จะทำให้เราลงทุนแล้วก็ทั้งสั้นทั้งยาวได้หมด ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการเทรด แล้วก็เริ่มไปลองดู day trade เป็นยังไงเราก็เริ่มเข้าใจครับว่า day trade ซื้อเช้าขายเย็นซื้อเย็นขายเช้านะครับดูสัญญาณกราฟเก่งขึ้นแล้วก็เข้าใจมากขึ้น เดี๋ยวอาจจะเอาเรื่องพวกนี้มาฝากสำหรับแฟนเพจทุกๆคนนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตาม นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะขอบคุณมากๆครับผมครับสวัสดีครับ